สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหา สมการที่เราบันทึกไปแล้วแล้วเปิดกลับมาใหม่อีกครั้ง แล้วมันกลายเป็นช่องสี่เหลี่ยมอย่างที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นในเวอร์ชัน Word 2016 นะคะ วิธีการปรับนะคะก็ เราก็จะไปที่ไฟล์นะคะแล้วก็เลือกบันทึกเป็นนะคะ จากนั้นเราจะมาเปลี่ยนสกุลไฟล์ค่ะ เราจะเลือกเป็นสกุลไฟล์ Word 97-2003 ตรงนี้นะคะ .doc เนาะ จากนั้นเราก็กดบันทึก เรียบร้อยเราก็กดทำต่อไป สมการก็จะกลับมา เป็นอันเดิมที่เราเคยคีย์ไปแล้วนั่นเองนะคะ